ครับ วันนี้เรา ตื่นสวยครับ มายามไซกุ้ง ก็มีกุ้งเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ หลังแรกก็ได้นิดนึงครับ ไปหลังต่อไป หลังต่อไป หลังนี้ก็ถือว่า ได้บ่หลายนะครับ นี่ครับ อย่าง อันนี้เป็นหน้าไผบุ บ่รู้ ใส่แม่นหมดละ นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าครับ เหมือนมีเมฆฝน นี่ครับ หลังที่สาม โอ้ หลังนี้ส่งหลายครับ มีปลาพร้อม อันนี้ก็เป็นหลังสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้ายนี่จะเยอะหน่อยนะครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง ปุดะ บะ นี่นะครับ เป็นกุ้งที่เราได้ครับ วันนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ แล้ว ตรงนั้นฝน เทือกเขาภูมินทร์นะครับ อาจจะ ฝนริน ฝน ตกแล้ว เจอกันที่บ้านครับ